ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กลับมาใหม่เช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมของวันนี้ที่เราพามาหากันนั่นก็คือ Pink Kitty Purse นะครับผมรถกระเป๋าคิตตี้สีชมพูอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ 1,000 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Every Second Get One Speed นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโดย quest นะครับเพื่อนๆสามารถกดจิ้มตรงที่คำว่าฟรี UGC ตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะมีให้เราขึ้นอยู่ด้วยกันทั้งหมด3 quest นะครับเพื่อนๆ quest แรกนะครับเขาให้เราชนะ 250 ทัวร์นาเมนต์นะครับผมแล้วก็ quest ที่2นะครับเขาให้เราทำ speed ให้ได้ 100M นะครับผมแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับเขาให้เราชนะทั้งหมด 5M win นะครับผมพาไปดูในส่วนของ quest แรกก่อนนะครับเพื่อนๆ quest แรกนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า get win 250 tournament นะครับ get win อันนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเข้าบอร์ดตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม enter tournament ตรงนี้นะครับผมสีแดงตรงนี้นะครับอันนี้อยู่เมืองหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับผมนี่นะครับวิ่งเข้ามานะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับผมโดยเขาจะเขียนบอกอยู่นะครับว่าคำแนะนำของเขานะครับเขาต้องการ speed เท่าไหร่นะอย่างของผมตอนนี้มันเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับของผมตอนนี้มัน 17,000 ใช่ไหมครับเพื่อนผมก็จะเข้าอันที่3นะครับผมเห็นไหมเขาก็จะบอกอยู่เลยครับว่าถ้วยรางวัลที่จะได้ทั้งหมดก็คือ3ถ้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะลองวิ่งเข้าไปให้เพื่อนดูกันนะครับผม วิ่งแข่งครับผมพอเราวิ่งเสร็จนะครับเพื่อนๆ speed ข้างบนไอ้ตรงรองเท้าวิ่งสีแดงตรงนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับเขาจะ reset ให้เราใหม่นะครับผมเห็นไหมตอนนี้เป็น0เลยนะครับผม ตอนนี้ผมใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็เลยบวกวีละ91 91 ตรงนี้นะครับผมวิธีการที่ทำให้มันบวกเยอะๆนะครับเพื่อนๆต้องใส่สัตว์เลี้ยงดีๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้ผมใส่ Space Bot ครับบวก damage 2บวก win 2นะครับผมซึ่งไข่เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดได้โดยการซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ5 win นะครับผมแต่นี้ login อยู่ใน map ก็มีสัตว์เลี้ยงให้นะครับผมคูณถึง350ผมว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมใครที่ครบแล้วเนี่ยก็ออกแล้วก็เข้าใหม่แล้วก็มารอเคมเอานะครับผมใครที่อยากได้นะครับเมื่อกี้ผมนั่งตัดคลิปอยู่นะเพื่อนๆปรากฏว่าผมนั่ง on เวลาใช่ไหมผมจะเอาตัวนี้ใช่ไหมครับปรากฏว่ามันรับเหมือนมัน bug อยู่นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้เสร็จเนี่ยก็อย่าลืม on เวลามากดแล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับผมนี่นะดูดิมันกดกี่ครั้งก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้ผมให้เพื่อนๆดูครับตอนแรกมีแค่นี้นะ1 2 3 4แถวนะครับผมเดี๋ยวผมลองกดรับดูนะผมก็งงนะกดเคมกดไปเลยรัวๆแล้วกันนะ กดไปรัวๆครับผมปรากฏว่าสัตว์เลี้ยงนี่ครับเพื่อนๆดูมันให้มา <laughs> ตัวละครผมว่าอันนี้มันบั๊กอยู่นะผมใครที่อยากได้ก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำนะผมอันนี้ผมขอกดรัวเลยกดรัวแบบเก็บแบบเต็มสต็อกเลยแล้วกันนะผม ดูในส่วนของ quest เรากันต่อครับเพื่อนๆ quest ของเราเห็นไหมครับผมเขาให้ win ทั้งหมด250นะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมชนะไป1 win นะก็ขึ้นมาเป็น5แล้วนะผมส่วน win ข้างล่างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะขึ้นมาเมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่ผมจำไม่ได้มันก็บวกให้เรามา3ถ้วยนะครับผมเห็นไหมเป็น50นะครับผม ผมว่า quest เนี้ยมันยากสุดก็ quest สุดท้ายนะครับผมที่เขาให้เราเก็บทั้งหมด 50M win นะครับเพื่อนๆมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมแล้วก็ภารกิจที่2เนี่ยทำความเร็วให้ได้ 100M อันนี้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับพูดง่ายๆว่าเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกินเวลาเหมือนกันนะครับผมใครที่อยากได้ก็ต้องมีเวลาเล่นสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆอันนี้นะผมจะไปโลก2นะครับผมตอนนี้ผมมี50ถ้วยนะครับผม ผมไปโลก3เลยดีกว่าผมมี50ถ้วยนะครับผมนี่นะโลก3หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้เพื่อนดูนะครับผมว่า1รอบเนี่ยได้ความเร็ว speed เท่าไหร่นะครับผม map พวกนี้นะครับเล่นแล้วจะได้ speed นะครับเขาก็จะเขียนบอกอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ reward นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเขาจะเขียนว่า reward ได้120 speed คูณ2ก็เท่ากับว่าเราได้200กว่านะครับผมอันนี้ยังไม่รวมสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่เราใส่นะ นี่นะครับผมบวกมาตอนนี้ 17,000 เลยนะครับเพื่อนๆยิ่งไปเมืองสูงเท่าไหร่ครับไอ้ค่าผลตอบแทนตรงนี้ครับมันก็จะยิ่งบวกให้เราเยอะเท่านั้นครับเพื่อนๆซึ่งบวกให้เราเยอะมากๆนะผมถ้ามาคูณกับสัตว์เลี้ยงเรานะครับอันนี้ก็มีกิจกรรม login เวลาด้วยนะครับผมข้างล่างนี้นะ reward นะครับกดเคลมได้เลยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะเมืองต่อไปที่ผมไปได้ก็คือ125ถ้วยนะอ้าวทำไมผม warp มาได้เลยอ่ะ นี่นะครับผมเข้าไปได้เลย มาเมืองนี้อีกสักเมืองแล้วกันไหนๆมันก็มาแล้วผมอยากรู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะผมตอนนี้ 30K นะ 31K นะครับผมไปเอา อุ้ยได้มาถึง 20K แล้วผมว่าความเร็วอ่ะมันทำไม่ยากนะเพื่อนๆแต่ที่มันยากนะครับมันจะยากตรงที่เราเก็บ win นะครับผมเดี๋ยวผมไปลงทัวร์นาเมนต์โลกนี้ให้เพื่อนดูก็ได้ครับผมว่ามันจะยากจริงไหมนะ นี่นะครับผมจะลงโลก3นะครับที่เขาจะเขียนว่า recommend speed นะครับผมก็คือความเร็วของเรานะครับตอนนี้เรามีแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับตอนนี้เรามีแค่ 50,000 นะครับแล้วผมลองลงให้เพื่อนดูนะนี่นะครับผม มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะโอ้โหแต่ละคนวิ่งจากจรวดไม่ต้องสืบนะครับผมว่าชนะหรือเปล่าก็ไม่ชนะนั่นเองนะครับผมถ้าไม่ชนะ speed ข้างบนเราจะไม่หายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมถ้าอยู่เท่าเดิมนะครับผม 60,000 สำหรับใครที่อยากแบบไปโลกสูงๆนะครับผมแนะนำนะครับรีบเก็บถ้วยนะครับผมรีบไปนะครับผมแล้วก็รีบมารับของนะครับผมเพราะของมันแจกน้อยครับเพื่อนๆแจกแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับส่วนตัวผมก็น่าจะไม่ได้ไปนะครับเพราะผมไปเก็บของอะไรที่มันดุดันครับผมอันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงครับซึ่งเราก็แน่นอนว่าของเรามันไม่ใช่ทางเรานะครับผมใครที่อยากได้ก็ต้องรีบเข้าไปจัดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็ลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าอย่าลืมรีบเข้ามารับกันนะครับผม